ครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาผัดฉลามให้กินครับพี่น้อง ฉลามที่เราจัดเตรียมไว้นะครับผม ฉลามนะครับผม แกงของเราก็ได้ที่แล้วครับผม ใส่เนื้อฉลามลงไปเลยครับ โอ้โหครับ เนื้อขาวน่ารับประทานเหลือเกินครับผม สูตรเด็ดในการผัดฉลามนะครับ อย่าคนฉลามนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันคาวนะครับผม ปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่น้ำเติมลงไปครับ ปล่อยให้น้ำเดือดก่อนนะครับผม ที่แล้วนะครับ เราก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็มีพริกหยวกนะครับ แล้วก็มะเขือนะครับ แล้วก็มะเขือพวง มีใบมะกรูดนะครับ แล้วก็พริกไทยสดนะครับผม เด็ดของเราครับ อร่อยแน่นอนครับวันนี้ครับ โอ้ สีของมันนะครับ โอ้โห สีสันน่ารับประทานเหลือเกินครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ นะฮะ อยากบอกว่าปลาฉลามนี่กินได้ทุกส่วนนะครับ กินได้ทั้งกระดูกนะครับ กึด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 เลยนะครับผม ปลาลงไปนะฮะ ปรุงแล้วครับผม เชฟปรุงแล้วครับ ปรุงรสครับผม ใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่หลายแซ่บหลาย โอ้โห ผงชูรสครับ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะครับ ท่านผู้ชมชอบรสชาติแบบไหนก็ปรุงตามใจชอบเลยครับผม ครับ พระเอกของวันนี้ครับ ใบยี่หร่าครับผม ใบยี่หร่าครับ ทำให้เผ็ดร้อนนะฮะ เผ็ดร้อนนะครับ อร่อยเด็ดเลยครับวันนี้ ใส่ใบยี่หร่าลงไปแล้วครับ หน้าตาน่ารับประทานมากครับท่านผู้ชม ผัดเผ็ดปลาฉลาม พร้อมเสิร์ฟ มาครับพี่น้องครับ ได้มาแล้วครับ ผัดเผ็ดปลาฉลามครับพี่น้อง เดี๋ยวชิมเลย เฮ้ย ได้ข้าวสวยร้อนๆ สุดยอดครับพี่น้อง